ครับสวัสดีนะครับมาดีพามาชมบั้งไฟแสนนะครับ พอดี เอ่อในต๊ะชาแนลนะครับพามาชมเมืองพอดีเห็นเพิ่นประกอบบั้งไฟแสนนะครับ นายสั่งมาจากไสนี่ครับ โอ้มาจากทีมงานอุบลเลยนะครับผู้ใดสนใจเพิ่นก็เอ่อ ทัก มาได้เลยนะครับ จากทีมงานอุบลมาสั่นครับ ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้บั้งไฟแสนมาโชว์ประมาณจักบั้งครับมื้อนี้ครับ หกบั้งนะครับ โอ้นี่นะครับ มาเบิ่งนะครับ ก็ถือว่าของอำเภอหนองกุงศรีเฮากับของตำบลหนองใหญ่น่าจะเป็นสุดท้ายหมู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พามาเบิ่งนะครับ ภาพบรรยากาศ นะครับ ทีมงานมาเดี๋ยวน้ำกันแม่นแม่นบ่ครับนี่ครับไอ้ ทีมงานมามาน้ำกันแม่นบ่เนี่ยโอ้นะครับเป็นการมาน้ำกันนะครับ ทีมงาน จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นายต๊ะชาแนลมาเก็บภาพบรรยากาศแต่เช้าเลยนะครับ ครับ วันนี้วินข่าวว่าบั้งไฟแสนมีอยู่หกบั้งนะครับวันนี้เอามาสามบั้งก่อนนะครับช่วงพักเช้านะครับ วันนี้ก็มีหมอลำคณะใหญ่นำนะครับ วันนี้กำลังเก็บซีนนะครับ ทีมงานจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซื้อทีมที่ซื้อทีมงานยังครับพี่ถ้ามีคนสนใจ นะครับ
สพพิมลครับ
ครับผมเอ่อ เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ้างนี่นะครับ มียินข่าวว่ามันกระจุดอยู่ประมาณห้าโมงห้าโมงเช้านะครับ ของมื้อนี้นั่นนะครับ วันนี้ก็มีหมอลำนะครับ ภาพบรรยากาศ เดี๋ยวรอชมนะครับ สวัสดีครับ